สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ อันจริงๆ deck เนี้ยมันเป็น deck ที่ไอ้วันที่การ์ดออกเนี่ยเล่นเยอะมากเล่นเยอะที่สุดในทั้งหมด4 deck ที่ทำมาคือเล่นอันเนี้ย แทบจะทั้งวันเลยนะอันอื่นคือเล่นแบบกระปิดกระปอยกับให้คนอื่นเล่นนะแต่อันเนี้ยคือเล่นแบบเล่นจริงจังเล่นแบบ คือต้องเข้าไปในสมองอะเล่นให้จำ combo ให้ได้ต้องเรียง combo ให้ถูกคือแบบ โคตรชอบถ้าจะรู้อยู่แล้วนะว่าคุณพ่อชอบลูกเล่นของเพลมูนมากๆยิ่งไนท์แมร์ดอเนี่ยคือ number one นะ ในลูกเล่นของแวนการ์ดที่ชอบนะเพราะว่า มันโดดเข้าเข้า soul โดดออก soul เข้า soul โดดออก soul ซึ่งมันชอบมาตั้งแต่ของภาค G แล้วไง และมาภาคนี้คือลูกเล่นของมันยิ่งชัดขึ้นในการโดดเข้าเปลี่ยนตัวเอาตัวนั้นมาโดดเข้าโดดออกซึ่ง ลูกเล่นใหม่ของมันก็คือการ ride van นั่นเองซึ่ง มันมีมาตั้งแต่แครอลแล้วที่ลูกเล่น ride van ใหม่ก็ ของเสริมใหม่ทำให้ลูกเล่นของแครอลค่อนข้างจะเด่นชัดและโดดเด่นขึ้นกว่าเดิมมากๆนั่นเอง มา ดูกันเลย ตัวเริ่มนะฮะก็ไม่มีตัวเริ่มในแมดอลเนาะเพราะฉะนั้นใช้ไปเทปเป็น collector เพราะอะไร ฟอย เปิดได้ 2-3 ใบ ใส่ทุก deck ซะนั่นเองนะฮะ Vanguard เอาตัวนี้ขึ้นก่อนเนาะเพราะว่าเป็นน้องคนใหม่นะฮะเชลซีนะฮะไนท์แมร์ดอลเชลซี 12,000 มี Accel auto van เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี blast 1 call Worker Droid จาก soul ไม่เกิน2ใบลงช่อง rear ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าตัวที่โดดลงมาบวกตัวละ10,000ด้วย อีก skill หนึ่ง auto rear guard skill บน auto van skill ล่าง auto rear เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี เอา ถ้า Vanguard เราเป็น Worker Droid เอาน้องเข้า soul เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบยัด soul ตัดเกมโคตรหนักเอาจริงๆคือถ้าเชลซีขึ้นมือเยอะหรือลงสนามได้เยอะบอร์ดเขาหมดได้แต่บอร์ดเขาเข้าไปใน soul ก็ยิงมันจะปราณีกับการยิงแต่ว่ามันเป็นการเข้า soul ซึ่ง มันจะไปบวกกับลูกเล่นของแครอลต่อนั่นเองในการเข้า soul ของน้องเชลซีนะฮะใส่ไว้เต็ม4เนาะเพราะว่าเป็นตัวที่เข้า soul ได้โคตรง่าย1ตัวเนาะตีเสร็จยัดเลยตีเสร็จ van Worker Droid ยัดเลยเพราะว่ายังไง van deck นี้ก็ต้องเป็น Worker Droid อยู่แล้ว ใส่เต็ม4คนหนึ่งนะฮะเป็นไนท์แมร์ดอเชลซี เอ้ยแครอลเมื่อกี้เชลซีนี่แครอลเนาะ 12,000 มี Accel auto Vanguard เมื่อลงสนามเปิด top deck 5ใบลงสนามช่อง van นะเปิด top 5เอาการ์ด1ใบที่เป็น Worker Droid อ๋อไม่เอาอะไรก็ได้1ใบยัด soul ถ้าเอา Worker Droid เกรด3เข้า soul โดดลง rear skill เป็น skill เมื่อลงแล้วก็ skill มันจะเป็น skill ตั้งบอร์ด เพราะว่ามีเกรด3ลงปุ๊บ ถ้าไม่ใช่ตัวเองยังไงก็การันตีว่ามีตัวเข้า soul แน่ๆ ซึ่งจะไปซับกับ skill ล่าง auto van เมื่อ rear guard เกรด3ของเราเข้า soul blast 1ทิ้งมือ2ใบ ride Worker Droid 1ใบ จากใน soul ในสภาพ stand แล้วได้-1โคตรง่าย คือตอนนี้มันง่ายมากจากเชลซีจากอลิส คือแทบจะการันตีเลยว่ามีเกรด3ยัด soul แน่ๆ ทุก turn แทบจะการันตีนะ ไม่ได้บอกว่ามีทุก turn เลยนะ แทบจะนะ เพราะว่าเรามีเชลซีมาแล้วคุณพ่อเลยลดอลิสลงเหลือ3ใบ เพราะว่าอลิสใช้ blast ซึ่งอลิสใช้ blast มันดี มันดีตรงที่อลิสยัด soul ปุ๊บ แล้วมันจะโดดใครก็ได้หนึ่งคนที่ไม่ใช่เกรด3ลงมา หมายความว่าเราจะเพิ่มได้1 wave แต่ใช้1 blast soul ไม่มีปัญหาหรอก soul เรื่องนี้เรื่อง soul ไม่มีปัญหา ปัญหาคือ blast เพราะว่ามันจะมาแย่ง blast กับน้องแครอลเพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยลดเหลืออลิสเหลือ3ใบ Auto van เมื่อลงสนามในช่อง van call Worker Droid จาก soul ไม่เกิน1ใบลงช่อง rear และตัวที่โดดลงมาบวก 5,000 อีก skill หนึ่ง auto rear เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี blast 1 soul 1เอาน้องยัด soul แล้วโดดใครก็ได้หนึ่งคนที่ไม่ใช่เกรด3ลงช่อง rear โคตรง่าย ถ้าเกิดว่าตั้งบอร์ดของ deck นี้ก็คือเราต้องมีแครอลใน soul 1ใบ แล้วก็ ride แครอล1ใบ หรือยังไงก็ได้ให้มีแครอลใน soul 1ใบทำให้ deck มันเล่นได้นั่นเอง และที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของอลิสกับเชลซีในการปั่น wave ปั่น wave คือปั่น wave van เนาะตัวที่ทำให้แครอลอยู่ใน soul นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นน้องคนนี้ไนท์แมดอมาริซาต้องบอกมาริชาเนาะ9,000 shield 5,000 auto rear van van rear เมื่อลงสนามจากมือเอามือหนึ่งใบยัด soul เปิด top deck 7ใบ แสดง normal unit ที่เป็น Worker Droid ไม่เกิน2ใบ ที่ไม่ใช่เกรด2และเอาขึ้นมือ โคตรง่ายคือเอาแครอยัด ถ้าแครอยัดได้เอาแครอยัดเลย แล้วเปิด7หาแครอใหม่ หรือมีแครออยู่แล้วก็เปิด7หยิบอลิสกับเชลซีหรือหยิบเชลซีกับเกรด1อะไรก็ได้ เพราะว่า deck นี้คุณพ่อจัด Worker Droid 100%อ๋อต้องไม่ร้อยสิ 95%อีกตัวหนึ่งเป็นโรด้านะครับ ก็ยังติดอยู่เพราะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะมาช่วยตีแรงข้ามเส้นได้ หรือเวลาเขาตก trigger โรด้ามักจะช่วยให้คุณพ่อตีข้ามเส้น trigger ได้ 9,000 shield พัน auto rear เมื่อลงสนาม น้องจะบวก 2,000 ต่อ Worker Droid ใบอื่นในช่อง van และช่อง rear ทำให้ deck นี้มี Worker Droid เกือบทั้ง deck อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโรด้าพลังค่อนข้างเยอะ ตัวสุดท้ายเพราะยังติดไว้อยู่เพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้ง่ายในกรณีที่ blast เราหมดแล้วหรืออะไรก็ตามหรือเรามีแครอในช่อง rear ค่อนข้างเยอะ เอา อามาลาบิเทมเมอร์มาช่วยยัดเข้าไปได้ 9,000 shield พัน auto van rear เมื่อมันโจมตี นำ rear guard หนึ่งใบยัด soul แล้วตัวมันบวก 3,000 ก็เอาพวกสมมติอลิสเราไม่อยากใช้ counter blast ของอลิสหรือเราไม่อยากใช้เรามีแครออยู่ในสนามกับอยู่ในช่อง van เราอยากเอาแครอยัด soul คุณก็เอาไอ้เนี่ยมาทำ หรือเอาอลิสยัด soul blast หนึ่ง soul หนึ่งแล้วโดดตัวนี้มา แล้วก็มีแครอในสนาม อันนี้แครอตีก่อน อันนี้ตี ตีเสร็จยัดแครอเข้าไป skill van blast หนึ่งทิ้งมือสองเอาแครอมา ride ตัวนี้บวก 3,000มันก็จะเป็นลูกเล่นเดิมที่เคยเล่นใน deck แครอในแม่ดอใช่ไหม ก็เกรด2เกรด3เท่านี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเกรด1นะ เกรด1ก็จะมีเรื่องให้พูดกันค่อนข้างเยอะเนาะ ใบแรกเป็นคนนี้นะครับ คนเนี้ย ต้องใส่4คือบังคับ โคตรเก่ง โคตรสำคัญสำคัญมาก เป็นอบิเกลนะครับไนท์แมร์ดออบิเกล8,000 shield หมื่น auto van เมื่อลงช่อง van soul charge 1ไม่เท่าไหร่ ไม่จำเป็นจริงไม่ต้อง ride เอาลง rear skill auto rear guard ครับ เมื่อจบ turn ถ้า vanguard เราเป็น Worker Droid retire น้อง เอาการ์ดหนึ่งใบจาก soul ขึ้นมือ และถ้า vanguard เราเป็น Worker Droid หงาย dam โคตรง่าย คือคุณสามารถต้นเกมแล้วมี1 blast 2 blast อย่างเงี้ยมี2 blast เล่นอย่างเงี้ย คุณ ride เป็นแครอแล้วคุณก็กด skill ของ เชลซีเชลซีมา ride van ได้เลย แล้วก็เอา ตีโดดสองคน ตีตีจบ turn retire อาบิเกลอาบิเกลยกแครอขึ้นมือแล้ว turn หน้า ride แครอใหม่ โคตรง่าย คือแบบกัน bug ตัวน้องเนี่ยอาบิเกลเนี่ยคือตัวแก้ bug ของไนท์แมร์ดอเลยก็ว่าได้ เพราะว่าหลาย ๆ ทีถ้าเล่นกันตั้งแต่อลิสกับแครอใช่ไหมมันจะมีหลาย ๆ โอกาสที่ ต้องยืนเป็นอลิสข้าม turn เพราะว่าไม่มีแครอมา ride ใหม่ ก็จะทำอะไรไม่ได้ก็แค่ตี12,000โง่ๆแต่ตอนนี้เรามีอาบิเกลมาทำให้เรายกแครอจากใน soul ขึ้นมือแล้วตุ้มมา ride ใหม่ได้นั่นเอง สองใบคุณพ่อยังใส่เอดิสไว้สองใบเหมือนกันกับเกรด2นะครับ เพราะว่า จุดประสงค์เดียวกันก็จะเอาถ้าแบบบางทีฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เกรด3อย่างนี้ แล้วเชลซีโดดสองคนก็โดดเป็นสองพี่น้องนี้มาเลยบนล่าง นับ rear เลย นับ rear ใบอื่นที่เป็น Worker Droid เลยแล้วก็ตี บางทีมันแรงกว่าที่จะโดดลง Accel สองช่องด้วยซ้ำ เพราะว่า มันต้องตีเข้าอะไรพวกนี้ อีกใบหนึ่งคุณพ่อใช้เป็นลิบารี่นะครับบีบมองว่าบีบารี่1 7,000 shield หมื่น auto rear เมื่อ Worker Droid ใบอื่นลงสนามในหัวมัน น้องบวก5,000 stack ก็ต่อตูด van ไว้แค่นั้นเอง ง่ายสุดนะฮะ แล้วก็ไปสุดท้ายก็จะเป็นปัญหาเพราะว่าคุณพ่อใส่ promo เต็ม4นะครับ ถ้าไม่มี promo นี้ใส่เปิด5หา3แทน แต่ promo เนี่ย มันเอามากัน bug แครอนั่นเอง เพราะว่าน้องหน้าที่หลักคือ เอาแครอยัด soul เป็นทอนก้านะทอยก้า8,000ชูหมื่น auto van rear เมื่อลงสนามจากมือเปิด top 5เอาเวอร์เกอร์ลอย1ใบจากในนั้นยัด soul คือเอาแครอยัดเลือกได้คือแครอยัด เท่านั้น ถ้าเลือกไม่ได้ก็อะไรได้ไปเถอะ เต็ม4นะฮะ ถ้าไม่มีใส่เปิดหน้าหา3เนาะ หรือไม่ใส่เปิดหน้าหา3ก็ใส่เป็น Purple Test Piece ก็ได้ Trigger คุณพ่อไม่ดื้อแล้ว หลังจากที่คุณพ่อใส่ คีสี่ front 4ก็เลยกลายเป็น เหมือนกันที่คนอื่นเขาเล่นกันเนาะก็จะเป็นดอ4นะฮะ front 6ใส่ front ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่า deck นี้ ถ้าฝั่งตรงข้ามตก trigger นี่ค่อนข้างจะเจ็บนะ แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตก trigger ก็วิ่งจนตายได้นะ front 6นะครับ แล้วก็ใส่แอบใส่คีไว้2ใบเผื่อฉุกเฉินก็ได้คีมาตายได้ตายเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ฮิว4เนาะ โอเค วิธีเล่น deck นี้ก็จะแทบจะเหมือนกันในแม่ดอเก่าเลย ก็ขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งจริงๆก็ไม่มี perfect life อาจจะเป็นตัวนี้เลยเปิด5หา3หรือจะเป็น purple speed แต่ว่าถ้าเป็น purple ก็ไม่แนะนำนะ ก็จะมีคนนี้คนหนึ่งที่ลง van ได้ เอาจริงๆคนนี้ก็ลง van ได้นะอาบิเกลแต่ว่า ก็ไปโดดออกทีหลังละกันจาก skill ของตัวอื่น อาจจะอลิสหรืออาจจะตัวอื่นตัวไหนก็ตาม ก็ ride van ได้หลายตัวอยู่ ขึ้น2 deck นี้คุณพ่อค่อนข้างที่จะชอบ ride เป็นคนนี้ แล้วก็เอามือหนึ่งใบยัด ถ้าแบบเรามีแคลอเยอะแล้ว แล้วก็เอาแคลอยัด เปิด7เอาการ์ด ไนท์แมร์ดออ่ะเวอร์เกอร์ลอยที่ไม่ใช่เกรด2เพราะฉะนั้นเอาแคลอยัดแล้วปุ๊บเปิด7เจอเป็นแคลอกับอย่างนี้ โคตรคุ้ม เรียกได้ว่าคุ้มค่า ก็ขึ้น3 ride เป็นแคลอ แคลอไม่ได้ยืน van เสมอนะครับ Imaginary Gift Accel 2จั่ว1เล่น Accel 2หลายๆคนจะบอกมันตก trigger หยุดก็จริง แต่ถ้าเล่น Accel 1ไม่มีมือเลยนะ มือค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นก็เลยเล่นเป็น Accel 2แล้วก็เอามาไว้ข้างบนนี้ ที่เหลือคุณก็ลง rear ให้มันครบเท่านั้นเอง ตอนนี้คุณพ่อที่โกงเพราะว่าคุณพ่อเล่นโดยที่มีแครอลใน soul หนึ่งใบแล้ว เพราะฉะนั้น combo หลักของมัน คุณพ่อจะไม่พูดถึงตัวอื่นนะทำ combo ให้ดูแค่นี้ก่อน ลง rear ให้เต็มได้ก็ลงนะครับ แครอตี ตีเสร็จ trigger ก็ได้ front ได้อะไรก็ตีอันนั้นก็นั่นแหละ เอาตัวที่เข้า soul ได้ตีก่อน ในกรณีนี้คือเชลซี ถ้ามีอลิสก็อลิส ถ้ามีแครอลกับ เจ้านี่ก็เอาแครอลแล้วก็เอานี่ตีต่อ ในกรณีคือเป็นเชลซี เชลซีตีเสร็จครับ ยัด soul อ่ะในกรณีที่ไม่มีแครอลก่อน ในกรณีที่เราไม่มีแครอลใน soul เลยนะ blast หนึ่งครับ ทิ้งมือสองเอาการ์ดเวิร์กเกอร์ลอยหนึ่งใบจากใน soul ride Imaginary Gift Accel to จั่ว แล้วก็มี rear มี rear ก็ rear ตีไป แล้วก็อันนี้ตีไว้สุดท้าย เมื่อโจมตี counter blast หนึ่งโดดเวิร์กเกอร์ลอยสองคนลงสนาม ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามก็บวกตัวละ10,000ตัวนี้ไม่มี skill แล้วเพราะหยิบจากมือหมด ซึ่งทางที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเรามีคนนี้มีอาบิเกลในสนามยังไงก็ตาม คุณพ่อจะไม่แนะนำให้เอาแครอลออก เอาตัวอื่นออกไป แล้วอาบิเกลอยู่อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ตีตี จบ turn ครับ skill อาบิเกล retire หยิบเกตหยิบ soul หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ หงายหนึ่ง dam ก็จะมี dam เล่นแล้วก็มี แครอลมา แต่ถ้าเรามีแครอลใน soul ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย อันนี้ van ตีเสร็จแล้ว เชลซีตีเสร็จ skill เชลซีครับ ยัด soul จิ้ม rear แข่งหนึ่งใบยัด soul ครับ แล้วก็ skill ของแครอล counter blast หนึ่งทิ้งมือสองใบ เอาเวิร์กเกอร์ลอยจากใน soul หนึ่งใบมา ride ตุ้ม Imaginary Gift Accel skill เมื่อลงสนามครับ เปิด top deck ห้าใบ เอาเวิร์กเกอร์ลอยหนึ่งเวิร์กใครก็ได้หนึ่งใบเข้า soul ถ้าการที่เข้า soul เป็นเวิร์กเกอร์ลอย โดดลง rear ถ้าเป็นอลิสก็โดดลง rear ก็คือถ้าเป็นอลิสเป็นตัวเองหรือเป็นเชลซีก็โดดได้โดดหมด เพราะว่ามันติดเวิร์กเกอร์ลอยทุกตัว ก็ให้คุ้มก็อย่างนี้ก็ได้ ในกรณีนี้อาจข้างนี้อาจจะมีอลิสอยู่ตรงนี้แล้ว หรืออาจจะมีเชลซีใบอยู่ในนี้ก็ได้ หรืออาจจะมีตัวที่ยัด soul เกรดสามอยู่ตรงนี้ก็ได้ มันไม่ใช่ว่าแค่เป็นแค่นี้ไง อันนี้ก็ตีต่ออ่ะ van ตีก่อน van จะวิ่ง ride van ปุ๊บแล้ววิ่งแล้ว van วิ่งก่อนเสมอ นอกจากจะเป็น wave สุดท้าย ตี เพราะว่า deck นี้ใส่ front เยอะ van วิ่งก่อนตลอดอยู่แล้ว เพื่อออก cri เพื่อออก front หนึ่ง drive อันนี้ตีต่อ skill เมื่อจบการต่อสู้ vanguard เราเป็นเวิร์กเกอร์ลอย ยัด soul เอา rear แข่งหนึ่งใบยัด soul ดู blast สมมุติว่าเราใช้ไปแล้วหนึ่ง blast สอง blast หนึ่ง blast จากแครอแรก แล้วก็นี่เป็นแครอที่สองแล้วเราเหลือแค่หนึ่ง blast คุณพ่อก็แนะนำว่า ทิ้งมือสองใบครับ แล้ว ride เป็นเชลซี Imaginary Gift Accel to จั่ว แล้วก็เอา van วิ่ง เชลซีตี counter blast หนึ่งโดดสองคน โดดเป็นเชลซีกับ แครอลพ่อไม่ค่อยแนะนำให้โดดนะเพราะฉะนั้นคุณพ่อแนะนำให้โดดเป็นคนนี้ นอกจากว่าเรามีแครอลบนมืออีกใบหนึ่งก็โดดแครอลก็ได้ คู่แข่งเป็นเกรด3ก็บวกตัวละ10,000ถ้าไม่ใช่เกรด3ก็ไม่ได้บวก บัตหมด แล้วก็ตี อันนี้ตีก่อน เริ่มที่14ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด3จะเป็น24อันนี้ตี17คู่แข่งเป็นเกรด3จะเป็น27ตีเสร็จยัด soul เก็บ rear 1ใบเข้า soul บอดหมด ไม่เจอ Accel ยังไงก็บอดหมด ตัวเล่นหมดเจอแซงอย่างเงี้ย ยิงตูดเลยเอาตูดเข้าเอาเกรด1เข้าให้หมด เจอแซงเจอจีเวลอย่างเงี้ยเอาเกรด2เข้าให้หมด แล้วก็เหมือนเดิมถ้ามีอาบิเกลอยู่ในสนาม คุณก็กด skill อาบิเกล retire ตัวเองครับ หยิบการ์ดใน soul 1ใบขึ้นมือ ก็จะเป็นอาบิเกลจะหยิบแครอลเสมอ แล้วก็หงาย1 dam แล้วก็ turn หน้าแล้วก็ ride เป็นแครอล Imaginary Gift Accel เปิด5หยิบ1ใบเข้า soul ถ้าเป็นเกรด3 worker ร้อยกระโดดลง rear แค่นี้เล่นอยู่แค่นี้ลูกเล่นมันคือมีเท่านี้เลย เก่งขนาดไหน เก่งเท่าแฮมซุเกะ พูดได้คำเดียวว่า อ๋อไนท์แมร์ดอใหม่เก่งขนาดไหนแล้วครับ คุณพ่อ คุณพ่อพูดได้เลยว่าเก่งเท่าแฮมซุเกะ คุณว่าแฮมซุเกะเก่งไหม คุณเล่นแฮมซุเกะแล้วคุณเจอฝั่งตรงข้ามตก trigger บ่อยปะ ถ้าคุณเล่นแฮมซุเกะแล้วคุณเช็ค front อัดหน้าฝั่งตรงข้ามได้ คุณ combo เนี้ยอ่ะต้องบอกว่า combo เนี้ยง่ายกว่าแฮมซุเกะ combo van รุกเนี่ยง่ายกว่าแฮมซุเกะ แต่ใดๆก็ตาม มันจะเหมือนแฮมซุเกะตรงที่คุณเช็ค front ออกเก่งไหม deck มันรีดกองขนาดนี้แล้ว มีทั้งนี่อ่ะมีทั้งนี่รีด มีคนนี้รีด เหลือเปิด5 3มีคนนี้รีดกองอ่ะมีคนรีดกองเท่านี้คุณยังจะออก front หรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าไม่รีดกองไหนแล้ว คุณออก front แล้ว เล่นยังไงก็ออก front แฮมซุเกะเล่นยังไงก็ออก front 2ครั้ง3ครั้ง deck นี้เก่งเก่งมากสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนคุณพ่อ เล่นแฮมซุเกะ combo ขึ้นแต่ drive ไม่ออก ก็เท่ากัน มันก็จะเป็น deck ที่ตก trigger แล้วปวดหัวตก trigger อีกแล้วเหรอ คุณเล่นพรสวรรค์สินะ นั่นแหละ ถ้าคุณ drive trigger ออก deck นี้จะเป็น deck โคตรเก่งสำหรับคุณ แต่ถ้า deck นี้ drive trigger ไม่ออก คุณต้องเอาพลังแห่งการวิ่งชนเข้าสู้อย่างเดียว เป็น deck ที่สนุกและเก่ง แต่ไม่ขนาด meta แต่ถ้าอย่างที่บอกถ้าคุณเช็ค front โคตรเก่งคือ ยังไงก็ออกอะเช็คเถอะ 2-3 ลูกยังไงก็ต้องมี van ตี3ครั้งเช็คออก3 front 2 front อย่างเงี้ยคือโคตรเก่งละ deck นี้คือ deck ของคุณนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะกับไนท์แมร์ดอนะครับ มันก็จะเหมือนกับแฮมซูเกะที่เล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นไนท์แมร์ดอที่เก่งขึ้นจากไนท์แมร์ดอเดิม ถ้าคุณชอบไนท์แมร์ดอลูกเล่นเก่าของป้าแครออยู่แล้ว เชลซีมาไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆ แล้วก็อยากแนะนำให้หาคนนี้มาเพิ่มแค่นี้ ซึ่งถ้าไม่มีก็ใส่เบอร์5 3ได้ แต่มันจะไม่ใช่ไนท์แมร์ดอมันจะไม่ใช่เวอร์เกอร์ลอย ก็ต้องไปถัวเฉลี่ยความเสี่ยงกันนิดนึง ซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไร นั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้เนาะกับน้องๆตุ๊กตาไนท์แมร์ดอลนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่เล่นสนุกมาก โคตรสนุกนะ ตอนที่เล่นคือแบบเล่นทั้งวันอะได้ deck นี้มาคือ เล่นแบบไม่เบื่อเลยนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ deck มันมี combo เพราะฉะนั้นก็จะพูดยาวกว่า deck ตีธรรมดาหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ